สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไร ให้ตัวเองเป็นคนที่คู่ควรกับความรักดีๆ ที่จะเข้ามา ถ้าใครมาฟังคลิปนี้ มันอาจจะตรงกันข้ามกับความคิดหรือสิ่งที่คุณเข้าใจในปัจจุบันในโลกนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คือในช่องของเรามันจะเป็นช่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณทำไมไฟขยับ มันจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับไปทางด้านจิตวิญญาณ เราจะนำองค์ความรู้ในแบบผู้ที่ตื่นรู้แล้วมาแชร์ประสบการณ์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจและได้ปลดล็อกตัวเองกันนะคะ คือก่อนอื่นเลยเนาะจิตวิญญาณของพวกเราอ่ะมันคือจิตวิญญาณที่อยู่มานาน ถ้าให้พูดถึงในเชิงของพลังงาน พลังงาน masculine จะเป็นพลังงานที่เป็นจิตวิญญาณคนแก่เป็น old soul ส่วนพลังงาน feminine จะเป็นพลังงานเด็กน้อย เป็นจิตวิญญาณเด็ก ซึ่งเคยสอนวิธีการดูแล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นพลังงานอะไร เป็นพลังงาน feminine หรือเป็นพลังงาน masculine คลิปก่อนหน้านี้ก็ทำลงไว้ให้ทุกคนได้ไปศึกษาแล้วเนาะโอเค ซึ่งถ้าพูดถึงในมุมมองของพลังงาน masculine ใช่ไหมคือตัวเจ้าของคลิปเป็นพลังงาน masculine นะคะถ้าพูดถึงในมุมมองว่าพลังงาน masculine เขาเป็นคนเจ้าชู้ไหม จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ ใครที่เป็นพลังงาน masculine บางคนอาจจะมองที่ภายนอกว่า masculine ดูไม่น่าเชื่อถือดูไม่น่าทำไมมันนี่เลย มันดูแบบดูไม่น่าไว้วางใจดูแบบเขารักเราเขาจะรักเราจริงๆหรือเปล่า คือผู้หญิงที่เป็นพลังงาน masculine ก็มีนะคะ มีค่ะ มีไม่ใช่มีนะคะ มีค่ะ ส่วนใหญ่พลังงานเนี้ยเขาจะเป็นพลังงานที่พุ่งใส่ ถ้าเขาเจอคนที่เขารักหรือคนที่เขาชอบ เขาจะพุ่งใส่เลย เขาจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น และ พลังงาน feminine เป็นพลังงานที่ตรงกันข้าม masculine เขาจะเป็นอะไรที่ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจ แล้วเขาจะปากตรงกับใจ เขาจะไม่มานั่งเล่นลิ้นหรือทำตัวให้ซับซ้อน masculine เลยเป็นพลังงานที่ เวลาเขาเจอ feminine เขาจะแบบ อะไรวะกูไม่เข้าใจ คือพูดแบบ เออ ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยไหมพูดตรงๆ ซึ่ง masculine เป็น type ที่ซื่อบื้อนะ เป็นพลังงานที่ซื่อบื้อ เป็นพลังงานที่แบบ คือเขาไม่ได้โง่แต่ว่าเขาไม่ได้ซับซ้อนเหมือน feminine อะเขาไม่ได้ซับซ้อนเหมือน feminine อะมันแบบ เออช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ให้มันแบบกระจ่างกว่านี้ได้ไหม ไม่ต้องเล่นคำกำกวมอะไรพวกนี้ เอาตรงๆ เอาแบบ ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย ทีเนี้ยเราจะเป็นคนที่มีทัศนคติ มีเป็น type ที่เราจะทำยังไงให้ตัวเรานั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ให้เป็นคนที่มี higher level spec หรือเป็นคนที่ royal เหมาะกับ royal love อะไรอย่างเงี้ย ความรักที่คู่ควร เราอย่าไปโฟกัสที่ทางกายภาพอย่างเดียว เราต้องเปลี่ยนจากภายในด้วย เราต้องเปลี่ยนตัวเองจากภายใน ก็คือความคิด ความรู้สึก เราเป็นคนที่จริงใจแล้วหรือยัง เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองแล้วหรือยัง ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พูดออกมาตรงๆ ไม่ต้องไปเสแสร้งไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยคำพูด แต่เราแค่เลือกใช้คำที่เหมาะสมที่สุด ที่ไม่ได้ทำร้ายคนอื่น แต่เราแค่ไม่ไปตัดสินใคร ไม่ไปควบคุม control ใคร นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะว่าทุกดวงจิตเขามีจิตอิสระ เราไม่สามารถไปกักขังหน่วงเหนี่ยวดวงจิตไหน หรือกายหยาบไหนให้เขาเป็นในแบบที่เราต้องการได้ ถึงบอกทุกคนย้ำทุกคนเสมอว่า ให้หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เปลี่ยนที่ตัวเอง ถ้าเราอยากเห็นคนรอบข้างเปลี่ยนหรือคนรักเราเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองก่อน เราต้องหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อน เมื่อไหร่ที่เขาสะท้อนในสิ่งที่เราไม่ชอบปุ๊บหันกลับมาดูที่ตัวเอง แค่นั้นแหละค่ะ ง่ายมาก ง่ายมาก แต่จะทำได้ไหม นั่นก็อยู่ที่ตัวคุณเนาะคือไอพฤติกรรมแบบนี้จะพูดเลยนะว่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเป็นและไม่ควรทำแต่เราเข้าใจมนุษย์ที่เขายังไม่ตื่นรู้หรือเขายังไม่เข้าใจตัวเอง การที่เราเป็นคนที่ pressure คนอะตามใจคนมากจนเกินไปก็ไม่ดีค่ะ อย่างเช่นเออก็เจอนะคือแบบ เราเจอแบบเจอมนุษย์ผู้ชาย ซึ่งก็อายุมากแล้ว ถ้าจะมองว่าเป็นรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นตาได้เลย มองเราอย่างเงี้ย หยุด stop ถ้าคุณยังเป็นอยู่หรือคุณเป็นผู้หญิงที่เวลาเห็นหนุ่มๆหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็แบบ หยุด เบรกก่อน เบรกก่อน เราจะพูดตรงๆเลยนะว่าใครรับได้รับไม่ได้ก็แล้วแต่คุณ ซึ่งเราเป็นไทป์พลังงานผู้ชาย เราบอกเลยว่า ถ้าเราเจอผู้ชายหรือผู้หญิงลักษณะแบบเนี้ย เราขอ say bye เราบอกเลยว่า มองได้แต่อย่าเกินไป มันทำให้คุณเป็นคนที่มองที่มันมองแล้วแบบ คุณต้องการความรัก คุณโหยหาผู้หญิง คุณโหยหาผู้ชายมากจนเกินไปอะไม่ได้หมายถึงว่าให้ทุกคนแบบปล่อยวาง อย่าไปวิ่งตาม อย่าไปเชื่อในเรื่องของความรักไม่ใช่ค่ะ คือเวลาที่คุณเห็นแบบโอ้ยสาวๆหรือหนุ่มๆโอ้ยหล่อจังเลยว้ายสวยจังเลยโหมันไม่ได้ทำให้คุณดูแบบ ดูน่าสนใจ มันไม่ทำให้คุณดูแบบ เป็นคนที่น่าให้ความเคารพหรือน่าให้เกลียด ให้เกลียดสักเท่าไหร่ เมื่อไหร่คุณเป็นคนที่วางตัวเป็นเข้าใจแล้วรู้คุณค่า รู้จุดยืนของตัวเองว่า เราอะมีเสน่ห์ สวยดูดี พลังงานดี เป็นคนที่น่ารัก เดี๋ยวเราจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาเรา โดยที่เราไม่ต้องไปแบบ ไปลองกรีดวีดวายไปแบบให้ผู้ชายให้ผู้หญิงโอ้ยผู้ชายคงไม่เป็นแบบนี้หรอกโอ้ยผู้หญิงอู้ว้าผู้หญิงก็จะแบบอุ้ยผู้ชาย หยุดค่ะ คือเราเจอกับตัวแล้วเราอยากจะบอกผู้ชายหลาย ๆ ท่านเลยแบบว่า หยุดเนาะไอพฤติกรรมที่แบบว่าโอ้โหไอเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ถ้าใครเป็นพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะแบบโอ้ผู้หญิงตรงนั้นเพียบเลยโหผู้ชายตรงนั้นหยุดนะคะมันไม่ได้ทำให้คุณดูดี มันทำให้มองเห็นว่าคุณขาดความรัก คุณขาดความมั่นใจ คุณมองหาสิ่งเหล่านี้เออ มันเหมือนคนโรคจิตอะขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจว่า มันเหมือนคนโรคจิตอะคือแบบ ไม่ได้ทำให้คนดูดีเลยอะเขาไปตรงไหนคุณก็ตามเป็นพี่นี่คือแบบไปยิมแล้วคือต้องเจอแบบ เออ มนุษย์ลุงมนุษย์ผู้ชายแบบเนี้ยคือแบบเอยอยากจะพูดตรงๆกับเขาว่าเฮ้ย you ช่วยแบบรักตัวเองหน่อยได้ไหม ให้เกียรติตัวเองหน่อยได้ไหม การที่คุณเห็นผู้หญิงดูดีหรือแบบจะแบบตรงสเปคคุณหรืออะไรยังไงก็ช่าง คุณควรให้เกียรติตัวเองนะคุณไม่จำเป็นต้องมาให้เกียรติเรา แต่คุณควรให้เกียรติตัวเอง คุณจะมาตาม follow แบบนี้ไม่ได้ มันดูน่าเขาว่าดูน่าสงสาร เรารู้สึกว่าเขาดูน่าสงสาร ซึ่งจะให้เราไปเดินไปบอกเขาแบบเฮ้ย you รักตัวเองหน่อย มันก็ไม่ได้ เราเลยแบบมาตั้งใจมาอัดคลิปเนี้ยให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งพฤติกรรมแบบนั้นมันไม่โอเค แล้วเรารู้สึกว่าเราอึดอัด ซึ่งเรารู้พลังงานของคนนี้ว่าเฮ้ยใครกำลังจ้องมองจับจ้องเราอยู่ ใครกำลังแบบโฟกัสเราอยู่ เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่อึดอัด แล้วเราก็หยุดเหมือนกันนะ เราก็หยุดทำแบบเนี้ยกับผู้ชายคนอื่นเช่นกัน ซึ่งเราจะพูดว่าเราอ่ะมีคนของใจอยู่แล้ว เรามีคนที่เรารักอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเราโฟกัสคนที่เรารักแค่คนเดียว เราไม่ได้ไปมองคนอื่นมาว่า ในเชิงชู้สาว แต่เวลาที่เรามองคนอื่นเราจะแบบเรารู้สึกชื่นชมเขาเฮ้ยทำไม energy เขาดีจังพลังงานเขาดี แต่ไม่ได้ไปมองแบบหื่นกามมองแบบโอ้โหอยากจะกินเขาแบบขนาดนั้นมันไม่ใช่ คือเราต้องให้เกียรติตัวเองก่อนเนาะก่อนที่เราจะแบบเฮ้ยเราอยากได้ผู้ชายเราอยากได้ผู้หญิง มาควงมาคู่แบบไปเดทกับเขาจัง อันดับแรก เราต้องให้เกียรติตัวเองก่อน แล้วพอเรารู้วิธีจัดการกับตัวเอง ให้ความเคารพกับตัวเองปุ๊บเราจะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตน่ะ ด้วยพลังงาน เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ energy match ว่ะดูน่าสนใจดูน่าดึงดูดแต่คุณจะไม่เลือกคนที่เปลือกหรือภายนอก เวลาที่คุณแบบเฮ้ยคนนี้ก็ดูดีเอาอะคนนั้นก็ดีเอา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 จนไม่ได้เลือกเลยอะมันทำให้คุณดูเป็นคนที่ง่าย ไม่มีคุณค่า เป็นคนที่เราจะไม่ระบุเพศนะเราจะไม่ระบุเพศไม่จำกัดเพศปัจจุบันเนี่ยเป็นกันหมดทุกเพศทุกวัยมันทำให้คุณดูไม่มีคุณค่าในตัวเอง แต่เราจะใช้พลังงานดีๆตรงนี้ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาเรา คลิปก่อนหน้านี้ก็ทำไปลงไปเยอะแล้วเนาะว่า การที่เราจะเป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานน่าดึงดูดต้องเป็นยังไง แล้วอย่าลืมสำคัญเลย คือการให้ความเคารพกับตัวเอง ให้เห็นคุณค่าในตัวเอง คือปัจจุบันอะสังคมของมนุษย์มันแบบ ใช่มันเท่าเทียมกัน ใครจะเข้าหาใครจะจีบกันก็ได้ หรือเราจะไปเดทกับใครก็ได้ หรือเราจะแบบone night stand กับใครก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าเราควรให้เกียรติและให้ความเคารพตัวเองสูง เราควรเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆ การที่เราจะต้องไปแลกพลังงานหรือไปจุดๆกับใครคนนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ มันคือเรื่องของพลังงาน คุณสังเกตไหมว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ one night stand กับคนมากๆเยอะๆเยอะๆคุณจะมีสภาวะอารมณ์ที่ไม่คงที่ เพราะเวลาที่เราไป one night stand กับใครหรือแบบว่า นู่นนี่นั่นกับเขาอะไปจุดๆๆกับเขาอะมันไม่ใช่แค่ทางกายภาพนะ พลังงานมันแลกด้วยนะ ถ้าเขาคนนั้นเป็นแบบโพล่าหรือเขาป่วยเป็นซึมเศร้า หรือเขา toxic อยู่ แล้วคุณเป็นคนที่ไหน แล้วคุณไปซึมซับพลังงานของเขาเข้ามา คุณก็จะเป็นเขา แล้วเขาก็เอาพลังงานดีๆของคุณไป คุณเอาพลังงานเข้ามา ทุกวันนี้หยุดการที่ทำแบบเนี้ย ไปกับใครเงี้ย มาปีกว่าแล้ว เราเลือกที่จะรักตัวเองแล้วก็ไม่เอากะร่างกายเนี่ยไปให้ใครง่ายๆ ถ้าคนคนนั้นเราไม่ได้รักหรือรู้สึกรักเลย แค่ชอบคือชอบนะ ไม่ได้รัก เราจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดเพราะจักรวาลปัจจุบันก็อย่างที่บอกอะจักรวาลเขา ดูว่าคุณซื่อสัตย์กับใจตัวเองไหม ถ้าคุณยังเอากายของตัวคุณอะเอาไปนอนกับใครที่คนที่คุณไม่ได้รักอะเฮ้ย masculine ทำไม่ได้พูดตรงๆ แต่ feminine ทำได้ไง ให้รู้เลยนะ ถ้าใครที่ไปนอนกับใครที่ไม่ได้รักนะนั่นแหละพลังงาน feminine แต่ masculine มันทำไม่ได้พลังงาน masculine เขาทำไม่ได้ พลังงาน masculine เขาเป็น type ที่เขาซื่อสัตย์และจริงใจกับความรู้สึกเขามากๆ เขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดค่ะ เพราะฉะนั้น หยุดพฤติกรรมแบบนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเจอ royal love ความรักที่ใช่สำหรับคุณ คุณต้องหยุดพฤติกรรมพวกเนี้ยไอการที่แบบว่าไป one night stand กับใคร no ค่ะ อย่าไป one night stand อย่าเป็นคนที่ง่าย อย่าเป็นผู้ชายที่ง่าย อย่าเป็นผู้หญิงที่ง่าย ให้ความเคารพตัวเองอย่างสูง รักตัวเองให้เป็นเห็นคุณค่าในตัวเองให้มาก ๆนะคะ ฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี หวังว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าไม่หวังว่า เรายังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่ดีเจอกันคลิปหน้าค่ะ